สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มีของ rare item มานำเสนอให้
ครับ
ต้องบอกว่า rare item แล้วนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวนี้จะหายากมากนะครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่าอยู่ในมือนักสะสมกันหมดแล้ว
ใช่
หลายๆคนเห็นอยู่ว้าย Baby Benz หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
อี ใครๆก็หาซื้อได้ ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถ้ามากพอหาซื้อได้แน่นอนครับ
ใช่
ถูกไหมล่ะ
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมดูผิวพรรณเธอก่อนนะ ใครที่ชอบรถเดิมๆ clean clean ทรงลุงลุงต้องดูคันนี้เลย
ใช่แล้วครับ
นะครับ มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นั่นคือเจ้า Benz นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี นั่นก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง ฟังรหัสเธอดีๆ ว่าหายากแค่ไหน
ครับ
เขาเป็นตัว สองจุดศูนย์ แท้จากโรงงาน
ใช่
บอดี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ ไม่ใช่ สองจุดศูนย์ เออ ไม่ใช่ หนึ่งจุดแปดแล้วมาวางเครื่อง
จุดแปด
สองจุดศูนย์ นะ
ครับ
นี่คือ สองจุดศูนย์ แท้ๆ มาเลยแบบนี้
ก็ตั้งแต่ร้านพี่ขายมาคันนี้น่าจะเพิ่งเป็นคันที่สองเอง
ถูกต้องครับ
ที่เป็น สองจุดศูนย์ แท้นะ
และต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไล่รหัสกันแบบเล่นๆก่อน
ครับ
นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ในบ้านเราเอาแบบเยอะๆแล้วกันนะ แบบก็ก็พอมีเอาแบบพอมีแล้วกัน
ครับ
หนึ่งจุดแปด เยอะอยู่แล้ว
เยอะสุด
สองจุดศูนย์ น้อยแล้วครับ
ใช่
สองจุดสาม ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็น สองจุดสาม พวก Evo อะไรต่างๆอันนั้นก็ไม่ต้องหาครับ
สิบหกวาล์วอ่ะ อันนี้พวกรถขั้นเทพหลักล้าน
ใช่อันนั้นไม่ต้องหา
ครับ
นะครับรถคันนี้มีความพิเศษอีกหลายอย่างเอาคร่าวๆก่อนไหมพอสังเขปนะ
ไล่มาเลยไล่มาเลย
ภายในของเขาเป็นสีน้ำเงินคอนโซลน้ำเงินช่องแอร์น้ำเงิน เบาะไม่ใช่เบาะผ้านะฟังดีนะ
ครับ
เบาะเขาเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินทุกตัว
ใช่เพราะว่าปกติที่เราเจอเยอะสุดหนึ่งเลยนะคือเบาะหนังเนี่ยเยอะสุดแน่นอน
อ่าเป็นไง อ่าใช่
รองลงมาจะเป็นเบาะผ้า
ถูกต้อง
กำมะหยี่เนี่ยหลุดมายังไงเพิ่งเคยเจอ
กำมะหยี่น้ำเงินเลย
ใช่
และที่สำคัญหลายๆคนมี หนึ่งเก้าศูนย์ อี ครอบครองกันอยู่
ครับ
เป็นเบาะมือหมุนถูกไหม
ใช่
อันนี้ฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้ามาจากโรงงาน
ครับ
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมภายนอกของเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี ตัว สองจุดศูนย์ แท้คันงามคันนี้นะครับ
ครับผมขอเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนี่โลโก้ Mercedes-Benz ดาวลอยสปริงเกี่ยวข้างในนี่ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมโครเมียมบอกเลยว่าเงาวับสวยงามมากๆเลยนะกระจังหน้าด้านหน้าเลยโครเมียมเงาสวยงามเช่นกันนะครับผมตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับ
ครับ
ทะเบียนสวยอันนี้นี่ชอชิงมม้าสี่สองสี่หนึ่งกรุงเทพมหานคร
ให้ไปด้วยเลย
แม่ แม่โฉมงามให้กับรถไปเลยนะครับผมก็ได้ทะเบียนสวยไปด้วยนะครับเลนไฟหน้าอันนี้เลนตัวเลนเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยงามอยู่นะแล้วก็เป็นไฟมุมเลี้ยวส้มมาด้วยก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับอันนี้บอกคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะเห็นว่าตรงนี้กันชนมันจะตกอยู่นิดนึง
ครับ เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวจัดการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะพอด้วยบางทีอายุของมันมันจะมีแบบตัวเนื้อพลาสติกมันจะมีตกมานิดนึงอันนี้จะแก้ให้เอาให้สวยงามเลยไม่มีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ออกไปเนียนกริปนะครับแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่ารถคันนี้เป็นปี
ใช่แล้ว
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ
ใช่แล้วครับผมมา
ยุคเก้าสิบ ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยก็คือใน generation นั้นเลยก็เขาเรียกรถยุค เก้าสิบ ของแท้เลยทีเดียวนะครับผม
ครับ
กับตัวแก้มด้านขวาเลยนี่ตัวคมสันตรงเป๊ะสวยงามมากๆเลยนะครับผมที่กันชนหน้าที่เป็นคิ้วสีดำก็แนบสนิทสวยงามนะครับล้อแม็กนี่ต้องบอกว่าเป็นล้อเดิมของเจ้า หนึ่งศูนย์ อี หนึ่งเก้าศูนย์ อี คันนี้เลยนะ
ครับ
สภาพล้อแม็กบอกเลยว่าดูดีสวยงามมากๆเลยนะครับผมและตัวยางเขาเองก็ยังพร้อมใช้งานได้อยู่นะครับ
ใน หนึ่งเก้าศูนย์
มา
อี เนี่ยในล้อเดิมทั้งหมดผมชอบลายนี้มากสุด
ใช่เนอะเพราะว่าเพราะว่าพอหลังหลายๆคันจะชอบโดนใส่ล้อแต่งไปแล้วหรือว่าเป็นล้อลายก็เขาเรียกล้อลายตัวแปดช่อง
มันดูแบบ ครับ อ่า
อ่าอันนี้ได้เป็นล้อแบบสวยงามดีนะผมว่าเพราะว่าลายมันจะไปคล้ายๆกับพวกล้อซิ่งที่เป็นพวกตัวแต่งที่เป็นคล้ายๆแบบล้อเรลลี่อะไรของพวกเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี เขาอะ
ครับ
สวยงามมากนะครับแล้วก็ตัวกลับด้านข้างเลยนี่แนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะครับผมมันก็เป็นสี two-tone แท้จากโรงงานมาแบบนี้เลยนะเฉดสีเขาอะคือใน วิน code เขาใช้ชื่อว่าสีว่า อ่า Diamond Blue เลยนะ
ครับ
เฉดสีบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วเป็นสีที่สำหรับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี สีฟ้าแบบนี้บอกเลยว่ามีน้อยด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ที่เราเจอส่วนใหญ่ๆอย่างคันนี้เราเพิ่งขายไปล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เป็นสีเฉดสีนี้อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ
ครับ
ไม่ใช่สีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ
อ่า
นี่เลยเห็นไหมแล้วก็ประตูด้านหลังนี่คมสันเป๊ะสวยงามเช่นกันนะครับผมกระจกของเขาสีเขียวสวยงามมากเลยแล้วก็กลับด้านหลังก็ยังแนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับผมเสน่ห์ของเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี เลยคนหลายๆท่านนะผมว่าเล่น หนึ่งเก้าศูนย์ อี เขาลงหลายเสน่ห์ช่องนี้ก็หลายคนนะ
ครับ
มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ผมเคยได้คุยกับคนที่เล่น หนึ่งเก้าศูนย์ อี หลายท่านเนี่ยเขาบอกเขาชอบตรงนี้
อ่า ชอบคลีบเหรอ
เออผมก็ชอบผมก็เออพอพอมีคนทักขึ้นมาเออเรามานั่งมองเออพอมันมีครีบมันก็สวยดีเหมือนกันนะ
กับ
ตัวครีบเขานี่ก็ยังสวยงามมากอยู่เช่นกันนะครับล้อแม็กด้านหลังเขาเลยก็สภาพล้อแม็กถือว่ายังสวยงามมากอยู่เช่นกันเลยแล้วก็ดอกยางของเขายังลึกพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายของเขากันบ้างนะครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยเลนไฟเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยงามอยู่นะครับผมไฟมุมเลี้ยวส้มก็ยังถือดูดีสวยงามไม่แตกเลยนะแล้วก็ที่เป็นกันชนตัวชิ้นคิ้วดำเขาก็ดูดีสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าเบนซ์ในยุคนั้นน่ะถ้าเป็นตัวช่วงประมาณ ก่อนปี เก้าห้า
ครับ
เบนซ์ส่วนใหญ่จะชอบใช้เป็นตัวเนี้ยที่เป็นสีดำนะบอกเลยว่าผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันมากเลยนะที่ยังเป็นกันชนดำแบบนี้นะครับ
อ่า ถูกต้องครับ
ล้อแม็กด้านหน้าซ้ายเลยสภาพล้อแม็กก็ยังคงสวยงามมากอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วยางเขายังพร้อมใช้งานได้นะครับ
กับ
ภาษีคันนี้มันเป็นหนึ่งธันวาสองห้าหกเจ็ด
กับ
ก็คุณผู้ชมใช้ได้ถึงปลายปีนะภาษีปลายภาษีหาไม่เจอแต่ว่าลองเช็คในระบบเข้าไปก็เป็นธันวาปีหกเจ็ดนะครับผมก็ภาษีไม่ขาดนะแล้วก็คมสันด้านข้างฝั่งด้านซ้ายเลยก็ตรงเป๊ะสวยงามมากอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็กาบด้านข้างแนบสนิทสวยงามเลยแล้วก็ความเป็นสี
กับ
two-tone ของเขาดูดีสวยงามมากเลยนะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคือดูแบบ ทรงผู้ดีผู้ดีเก่ามากอ่ะ
ใช่
นะ สวยอ่ะอันนี้ก็คือกระจกของเขาไม่ได้เป็นกระจกใสนะติดฟิล์มแบบ
อันนี้ใส
ใสแล้วเหรอ
อันนี้ใสเลย
เหรอ
อันนี้ไม่มีฟิล์มนะเห็นไหม
เฮ้ยทำไมมันออกมืดๆอ่ะ
อ้าวบอกแล้วกระจกเดิมเขาสภาพสวยด้วยแล้วบวกกับที่ด้วยความว่าภายในมันเป็นสีน้ำเงินแบบเป็นตัวกำมะหยี่ด้วย
อ่า อ่า
นะพอมองเข้าไปมันก็จะให้รู้สึกแบบทึบนิดนึงแต่ก็เป็นกระจกใสกลิกเลยครับผมอันนี้ไม่มีฟิล์มนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ประตูด้านหลังนี่เลยคมสันก็เห็นมาตรงกลีบสวยงามมากเช่นกันเลยกาบก็ยังแนบสนิทสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตรงคีบตรงข้างหลังนี่เลยเห็นไหมคีบเขาก็ยังดูดีสวยงามมากเลยนะแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังก็สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ยางก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาต่อที่ด้านบั้นท้ายอันงามหยดย้อยของเขากันบ้างนะครับ
ครับผมนี่เลยไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเขานะก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมยังไม่แตกหักนะ หนึ่งเก้าศูนย์ อี พร้อมเส้นใต้ด้านล่างนี่ยังโครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับ
ครับ
โลโก้เบนซ์ด้านหลังเลยก็ยังเงาสวยงามมากๆเลยนะ สองจุดศูนย์ พร้อมเส้นใต้ของแท้นะครับผมไม่ใช่สติกเกอร์เพิ่มพลังแต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาเป็นบอดี้
ครับ
สองจุดศูนย์ แท้จากโรงงานนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวาเลยก็อยู่ในสภาพดูดีสวยงามเช่นกันนะแล้วก็กันชนด้านหลังที่เป็นแบบลมสีดำมาจากโรงงานแบบนี้ก็ดำสวยงามตัดกับสีตัวรถดูดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
มาห้องสัมภาระเลย นี่เป็นไงของเดิมเขาก็ยังถือว่าสภาพดีสะอาดอยู่นะครับผมพลาสติกด้านข้างก็ไม่แตกดูดีสวยงามอยู่นะครับผมด้านล่างเปิดมาเลยนี่ก็จะเจอเป็นหัวแผ่นพลาสติกของเขานะเปิดทีเลยนี่ก็จะเจอกระมังพลาสติกด้านล่างเช่นกันนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเปิดอีกครั้งหนึ่งนี่ก็จะเจอล้ออะไหล่นะครับผมก็ยังอยู่นะแล้วก็นี่ตัวของที่เป็น part ของนี่สองศูนย์หนึ่ง
อ่า
นะ ของแห้งของเดิมยังอยู่เลยนะก็บอกเลยว่าเจ้าของรักษารักษาเจ้าของเก่ารักษาได้ดีมากเพราะว่าไอ้ยางเส้นเนี้ยถ้าใช้ไม่ดีคล้องไว้ตรงนี้บ่อยๆขาดกันหมดนะ
ถูกต้องครับ
คันนี้ยังอยู่นะครับผมแล้วก็
มันก็จะตามอายุเขา
ใช่แล้วก็ตัวสำเนียงฉุกเฉินข้างหลังนี่ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนี่ไฮไลท์ของเขาเลย
ใช่แล้วครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมจะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
สองพัน ซีซี แท้ๆเดิมโรงงานนะครับผมเป็นแบบสี่สูบเรียงนะครับผม
ครับ
ก็บอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้เดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็คันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะครับ
ครับ
ที่ผมบอกว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนเนี่ยเพราะว่าอันนี้เราเป็นคนเอาไป service คันนี้มาให้เลย
ครับ
ตอนที่ขับมาตอนแรกอ่ะขับแล้วน้ำมันอ่ะมันจะมีสะดุดนิดนึงนิดนึงใช่ไหมก็เลยเอาจับให้ช่างเช็คให้
อ่า อ่า
ช่างเล่นมาเซ็ตใหญ่เลย
โดนไปเท่าไหร่
ระบบพวกหัวจ่ายพวกระบบปั๊มติ๊กน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยระบบน้ำมันเนี่ยโดนเบ็ดเสร็จไป หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท
โอ้โห
service ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนไม่ต้องห่วง
<laughs> ก็คุณผู้
จุกจุก
คุณผู้ชมได้ไปก็บอกเลยว่าขับสบายใจได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งเปลี่ยนก่อนรีวิวมาก่อนที่เราจะหยุดกันก็คือสักวันศุกร์
ครับ ครับ
แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ลูกหนึ่งเช่นกัน
เปลี่ยนใหม่เลยสดๆร้อน
แบตเตอรี่ลูกใหม่กริปเลยนี่ของใหม่เลยก็คุณผู้ชมก็เรื่องแบตเตอรี่ก็ตัดได้เลยก็ใช้งานได้อีกนานเลยนะครับนี่ดูหน่อยพี่ก๊อฟที่เราบอกว่าเป็นตัวเจ้า
ๆครับ
สองจุดศูนย์ แท้ใช่ไหมจริงๆอ่ะคุณผู้ชมสามารถอ่านได้จาก VIN code ตัวนี้เลยนะเพราะว่าถ้าเป็น ดับเบิลยู ดี บี ศูนย์ สอง หนึ่ง ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด
อ่า
มันจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง แปด
อืม
คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ แท้ใช่ไหมเขาก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นเครื่อง
ครับ
สองพันสาม ตัวของไทยที่ไม่ใช่เครื่อง สิบหก วาล์ว
ครับ
มันจะเป็น ศูนย์ สอง แปด
อ่า
และถ้าเป็นเครื่องเทพ สองจุดสาม สิบหก วาล์วใช่ไหม body ตัวถังก็จะเป็น ศูนย์ สาม สี่
ครับผม
ก็เอาไว้ดูกันแล้วกันนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยครอบครองอยู่เนี่ยได้ครอบครอง body ตัวไหนอยู่นะครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวเซนเตอร์นามสกุลเขาเองเลยเขาก็จะมาด้วยกันนะก็คือ สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สอง สี่ เห็นไหมของเดิมเขายังอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็พวก warning ที่กระโปรงและขาหน้านี้ก็ยังอยู่ครบเดิมเช่นกันนะ
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ของเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับ นั่นก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าภายในของเขาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
แผงประตูทุกอย่างสวยงามนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวย
ใช่ครับ
จัดไปครับ
อ่ากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น นี่เลื่อนใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะครับไปทาง ไปทางซ้าย ขวา ขึ้นแล้วก็ลงใช้งานได้ครบปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างนี่เลย ที่บอกว่าเป็นกำมะหยี่
งามมาก
ดูเธอสิ
แล้วฟูนุ่มเลยนะ
โอ้โห
แล้วต้องบอกว่าคือ หนึ่งเก้าศูนย์ อี อย่างที่ผมเท้าความเมื่อตอนต้นคลิปอะหลักๆอะเราเจอกันแน่ๆแหละถ้าทุกคันหรือเยอะที่สุดเนี่ยมันเป็นเบาะหนัง
ครับ
ลองลงมาถ้าเจอสเปคแปลกก็อีกก็เบาะผ้าแต่เนี่ยที่เป็นกำมะหยี่นี่สิเอาจริงๆจากใจแล้วผมเพิ่งเคยเห็นคันนี้นะที่เป็นกำมะหยี่อะ
ดูดิ ไม่ขาดด้วยนะ
เออแล้วภาพสวยดูดีด้วยนะ
ครับ
ก็คุณผู้ชมได้ไปก็บอกเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หายากมากๆนะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังอยู่แล้วอยากหากำมะหยี่อันนี้เติมใส่อะล่าสุดที่ผมเห็นนะเล่นกันเป็นหมื่นนะหลายบาทเลยนะ
ครับ ถูกต้องครับ
สำหรับเบาะชุดกำมะหยี่อย่างนี้นะครับมาต่อข้างหน้าเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน scuff plate ของเขา
นะสีน้ำเงินเหมือนกัน
สีน้ำเงิน
ใช่
นะครับ พรมด้านข้างก็สีน้ำเงิน
ใช่
นะครับอ่ะ
นี่คอนโซลสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็พวกนี้สีน้ำเงินหมดเลยนะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับช่องแอร์ซ้ายขวาตรงกลางนี่ไม่มีแตกหักเลยนะครับผู้ชุด
โอ้โห
control เลยก็ยังใช้งานได้ปกตินะผมไม่มีไม่ลอกล่อนเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวิทยุของเบาฟุ้งอันนี้ปิดอยู่ใช่ไหมพี่ก๊อฟรบกวนพี่ก๊อฟนิดนึงผมกดเปิดนี่ดูเสาอากาศด้านหลัง
อ่ะ ไหน อ่า ใช้งานได้อยู่
ใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ปึ๊บ นี่เสาอากาศก็จะเก็บลงให้อยู่
ครับ
เป็นไง สวยงามมากใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวเจ้ารีโมทของบอฟุ้งก็ยังมีให้อยู่ด้วยนะแล้วก็พรมตรงนี้พี่ก๊อฟดูสินี่ตรงนี้ยังเป็นสีน้ำเงินเลยนะ
ครับ
ก็สภาพสวยงามมากเลยนะครับผมลายไม้ตรงกลางดูได้เลยโหสภาพใหม่เงาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ตรงกลางนี่ที่เป็นพรมสีน้ำเงินเช่นกันนะครับผมก็ยังดูดีสภาพสวยงามนะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็เห็นเป็นเบาะงี้นี่เขามีที่เท้าแขนด้วยนะ นี่ไงที่เท้าแขนยังใช้งานได้ดีและล็อกได้ปกติเลยนะครับ
มาชมแผงประตูฝั่งคนขับของเขากันบ้างนะครับนี่คือแผงประตูเดิมจากโรงงานก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่แล้ว
อาจจะมีรอยย่นนิดหน่อย
ครับ
นะครับตามกาลเวลานะครับ
ครับผม
ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ
ครับ
จัดไปครับ
มากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับผมส่วนกระกระจกปรับด้านข้างฝั่งด้านขวาเขาจะเป็นปรับมือมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
ครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับปกติถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าเบาะปรับมือ
เบาะปรับมือ อันนี้ไฟฟ้า
นี่ปรับไฟฟ้าอยู่นี่
ใช่แล้ว
ใช้งานได้อ่าปรับ
นี่แล้วดูด้วยนะแบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ครับ
นี่ดูนะไฟฟ้าเดินหน้า ถอยหลังนี่ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็กระดกขึ้นลงพนักพิงนะครับขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วตัวกำมะหยี่เขาเองนี่ก็ถือว่าสภาพสะอาดสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมไม่มีขาดไม่มีปีกกันเลยนะครับ
ครับ โหนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดสวยจริงนะครับ
ใช่แล้ว
มาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมสภาพพวงมาลัยเขาก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากเช่นกันนะครับผมโลโก้ Mercedes-Benz ตรงกลางยังอยู่ดีสภาพสวยงามเลยนะแล้วก็หน้าจอเรือไม้นี่เห็นไหมใสสวยมากเลยนะครับผมหน้าจอเขาไม่มีขี้กากไม่มีขี้เกลือขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับผมแล้วก็รถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ถือว่าวิ่งน้อยนะรถปี เก้าสิบ นะ
เก้าสิบ นะ
โอ้โห
ถ้าเบนซ์นี่ โค้ด A เลยนะถ้าเป็นหนึ่ง
คุณเป็น
หนึ่งสองสี่อ่ะโค้ด A เลยนะ
ใช่
ก็บอกเลยว่า
คุณเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ จริงๆเลยอะครับคันนี้
ใช่แล้วครับผมมาต่อที่ตัวบังแดดข้างหน้านะครับผมเขาจะไม่มีกระจกไม่มีไฟแต่งหน้ามาจากนี้จากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวบังแดดเขาเห็นไหมสภาพดีสวยงามมากอยู่เช่นกันนะเตือนคาด belt ตรงกลางยังติดครบปกตินะครับผมไฟเพดานนี่เลยติดปกติเช่นกันนะนี่เห็นนะอันนี้ตรงกลางอันใหญ่ไม่ติดเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมฟรีมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ตัวเล็กติดปกตินะอ่ะติดแล้วอันนี้คอนแทคน่าจะสกปรกแหละเดี๋ยวจัดการให้นะอันนี้ไม่ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ตัวฝั่งข้างซ้ายเองเลยนี่ก็จะมีกระจกนะครับผมไม่มีไฟแต่งหน้าจากนี้มาจากโรงงานเช่นกันนะครับ
ครับ ฟรีครับ มาต่อที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ่าแผงประตูฝั่งคนข้ามด้านหลังก็ไม่มีขาดนะครับแต่ก็จะมีรอยย่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับไม่น่าเกลียดนะครับตามกาลเวลานะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่ ใช่แล้ว
ถ้าใครเล่นรถเก่าจะเข้าใจ
ครับผม
ว่าเราไม่ได้ขายรถสภาพป้ายแดงนะครับ
ใช่แล้ว
อ่าจัดไปครับ
มากระจกไฟฟ้าต่อเลยนี่ลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อฝั่งด้านซ้ายเลยนี่สภาพหนังเขาก็ยังสวยงามเช่นกันนะแล้วที่บอกเป็นหนังสีน้ำเงินแท้จากโรงงานด้วยนะครับผมก็ถือว่ายังสภาพดูดีสวยงามอยู่เลยนะครับกระจกไฟฟ้าต่อเลยนี่ลง ขึ้นนี่ก็ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาต่อกันที่เบาะตอนหลังเลยเห็นไหมเบาะตอนหลังก็ยังเป็นกำมะหยี่เช่นกันนะครับผมสภาพกำมะหยี่เขาก็ดูดีสวยงามมากเลยนะครับผมและกำมะหยี่เขาก็ไม่ขาดด้วยนะทั้งตัวรองก้นทั้งตัวพนักพิงเลยนะครับอีกหนึ่งอย่างพี่ก๊อฟปกติหนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
อี ที่เราเจอ หนึ่งจุดแปด
ครับ
หรือแม้กระทั่ง body ที่เป็น สองจุดศูนย์ แท้เองอ่ะ มันไม่มีหัวหมอนหลังนะ หนึ่งเก้าศูนย์ อี อ่ะ
อ่า
เออคันนี้มีดูดิเนี่ยซ้ายขวาเลยแล้วใช้งานตัวพักพนักพิงเนี่ยยังใช้งานได้ปกติด้วย ดูดิโหบอกเลยว่าอีกหนึ่งอย่างที่ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ไม่ค่อยมีด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เลยจะเป็นตัวกล่องปฐมพยาบาลนี่ชุดปฐมพยาบาลข้างในเขาก็ยังอยู่เช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นเป็น บี บี Benz แบบนี้นี่ที่เท้าแขนก็มีมาให้นะก็สำหรับคนที่ไซส์ไม่ใหญ่มากแล้วกันนะก็ยังถือว่าเป็นเบนซ์ที่นั่งสบายนั่งดีเลยนะครับแล้วก็เกจด้านหลังเขาเลยนี่เปิดออกก็ยังเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ผ้าหลังคาเขาเองเลยก็ยังถือว่าดีขาวสะอาดมากๆเลยครับ
ครับ ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี ตัว สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูภายในของเธออีกรอบนึงนะครับเห็นไหมฮะเบาะกำมะหยี่สวยงามนะครับไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
อ่าภายในของเธอเป็นสีน้ำเงินหมดอย่างที่บอกนะครับมีตัวเท้าแขนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่แล้วครับ
คอนโซลทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินนะครับ สองจุดศูนย์ แน่นอนครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเขาก็จะวิ่งดีกว่า หนึ่งจุดแปด อยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติโดยพื้นฐานของตัว
ใช่
หนึ่งจุดแปด เขาจะก็แอบอืดหน่อย
<laughs> ใช่
นะครับ
ก็ สองจุดศูนย์ ก็จะรู้สึกกับแบบอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกระฉับกระเฉงขึ้นมาจาก หนึ่งจุดแปด ประมาณนึงแบบรู้สึกได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะคลิกได้นิดนึงแล้วกัน นี่นะ
นะโหดิ คลิกปุ๊บไปเลยนะเฮ้ยระวังเออ
ใช่ นี่
รถเยอะหน่อยนะครับ
นะ อ่ะอย่าคลิกได้ดูทีเลย
อ่าไปครับ
เห็นปะนี่ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องจุดศูนย์ของตอนยุคแบบ แปดสิบตอนปลาย เก้าสิบ นะเห็นปะ
ใช่ครับ
เนี่ยเกียร์เปลี่ยนนิ่มปกติเลยนะนะ
ดูดิ โอ้โห
ก็บอกเลยครับเครื่องยนต์เขาก็ยังถือว่าสมบูรณ์เลยครับสำหรับ สองจุดศูนย์ เจ้าตัว หนึ่งเก้าศูนย์ อี คันนี้เขานะ
ครับ
ก็อัตราเร่งก็ยังถือว่าปกติดีเลยครับแล้วก็เกียร์เขายังเปลี่ยนนิ่มปกติเช่นกันนะครับผมไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเลยแล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์เช่นกันนะไม่มีเสียงกูกักเลยแล้วก็
ครับ
feeling ของเจ้า Baby Benz มันจะออกแนวแบบ ไม่ได้นุ่มนวลเหมือนเจ้าตัวที่เป็นสอง สอง ดับเบิลยู สองศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ อี เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะมีความกระด้างขึ้นมากว่ากันนิดนึง
ครับ
แต่ก็ยังมี character ความนุ่มนวลในสไตล์เบนซ์แน่นอน
แต่คล่องตัวสูง
ใช่แต่มันมันแลกมากับความคล่องตัวมันสูงมากนะเพราะว่าด้วย body เขาเนี่ยที่ฉายาเขา
ใช่ครับ
Baby เนี่ยก็เวลาขับถ้าคุณผู้ชมชอบขับแบบซึบซึบซึบมุดมุดหน่อยนะ
ครับ
เป็นรถที่ขับดีนะสำหรับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี เนี่ยคือขับสนุกเลยนะ
ใช่ครับ
และยิ่งได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ แท้โรงงานแบบนี้ด้วยนะก็ทั้งใช้งานดีทั้งเป็นรถแบบสายสะสมได้ก็แบบโหถือไว้ยาวๆนี่มีแต่มูลค่าขึ้นแน่นอน
ขับไปหาเพื่อนขับไปเที่ยวต่างต่างจังหวัดขับได้เลยครับไม่ต้องกลัวพังถึงแน่นอนเรา
ใช่
service ให้ครบแล้วนะครับ
สบายๆเลยครับผม
อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับเห็นไหมฮะฝั่งขวาเขาจะเป็นวัดรอบ
นี่มีไมล์วัดรอบ
ปกติตัว หนึ่งจุดแปด บางคันฝั่งขวาเขาจะเป็นนาฬิกานะครับ
เป็นนาฬิกา ใช่อันนี้เป็นไมล์วัดรอบแล้วก็มีนาฬิกาอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งเห็นไหม
นะ
ก็เป็นก็เขาเรียกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หายากสำหรับหนึ่งเก้าศูนย์
นะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ อี เขานะ
ครับ
นี่ ดูดิ
เป็นไงดูดิ
จะคลิกได้กี่รอบก็ไปได้
เปิดปุ๊บมาปั๊บเปิดปุ๊บมาปั๊บเฮ้ยนั่งดีว่ะคนนั่งแบบ
เนี่ย แล้วเกียร์เปลี่ยนดีมากอ่ะ
ดูดิ โอ้โห
โอ้โหดูดิ อ่ะยาวๆไปนะ
ช่วงลงช่วงล่างดีหมดเลยนะครับนี่จำคอสะพานอีกครับระวังรถอยู่ซ้ายนะครับโอ้โหขึ้นโอ้โหดูดิ
จำเนินด้วยเนี่ย จำไปเลยอะ เนียนพอไหม
เป็นไงไม่รู้จะเทสยังไงให้ดูแล้วนี่คืออยากให้เห็นคอสะพานที่จำขึ้นนะ
ใช่
เลยวิ่งเส้นนี้ให้นะครับ
นี่แล้วก็จนถึงเข้าร้านเลยก็บอกเลยว่าขับสบายนะ
ครับ
ก็สำหรับใครไม่รู้ว่าร้านเราหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยนะ
มาเลยมาเลย
มาเลย
มีให้เลือกมาเลย
มีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายที่คุณผู้ชมหานะครับผม
ครับ
ส่วนใครที่หา หนึ่งเก้าศูนย์ อี อยากได้ สองจุดศูนย์ ไว้สะสมครอบครองก็รีบมาคันนี้แล้วกันบอกเลยว่าสภาพสวยถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนครับ
ครับ ครับ อย่าลืมนะหายากนะ
ใช่แล้ว
เปิดปุ๊บสายไหมนะใครซื้อไม่ทันโทษผมไม่ได้นะ
<laughs>
ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ
โอ้โหก็คันล่าสุดก็บอกแล้วสามปีกว่าเกือบสี่ปีอะ
ครับ
กว่าจะได้กลับมาให้คุณผู้ชมได้แบบมาเลือกซื้อกันนะครับ
ใครอยากมาที่ร้านมีให้เลือกนะ
ใช่
แต่ก็จองไปแล้วหลายคันนะ
ก็แถบนี้
จองแล้ว
แถบนี้หมดแล้วฝั่งซ้ายนี่แอบแพลนไปหน่อยฝั่งนี้ก็ยังเป็นรถพร้อมขายอยู่ก็
ก็มีเนี่ยซ้ายก็ไปแล้วสี่หกเนี่ย
เออ ไปโอนมาเมื่อเช้าเลย
ใช่
แล้วก็มีรถติดจองอยู่ในซอกหลืบที่คุณผู้ชมบางท่านซื้อไว้แล้วไม่มาเอาอีกหลายคันอยู่ในนี้
มีเยอะมีเป็นสิบมาดูได้เลย
<laughs> เห็นแน่นๆเนี่ยลูกค้าซื้อไม่เอากลับนะ
ใช่ อย่าลืมนะครับว่านี่คือตัว สองจุดศูนย์ แท้ภายในน้ำเงินแท้
ใช่
และยังมีเบาะไฟฟ้ามาให้อีก
เอออีกหนึ่งอย่างลืมบอกด้วย
เออ
มันจะมีตัวที่เป็นไมล์วัดรอบอ่ะ
อ่า
เพราะ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ปกติจะเป็นนาฬิกาช่องขวา
ถูกต้องครับ
คันนี้ช่องขวาเป็นไมล์วัดรอบด้วย
ก็คือว่าตัวนี้พอ สองจุดศูนย์ เขาให้เป็นวัดรอบมา
ใช่
แต่ในตัว หนึ่งจุดแปด บางตัวก็มีวัดรอบก็มี
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เพราะว่า หนึ่งจุดแปด ก็ไม่ได้ทุกคันที่จะเป็นเอ
ไมล์วัดร่อบ
อ จะเป็นวัดรอบ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนาฬิกาอยู่ช่องขวา
แล้วแต่สเปครถและออเดอร์ location ที่ได้มา
ใช่
นะครับรถคันนี้นะครับผิวพรรณทุกอย่างสวยงามตำหนิเมื่อกี้กันชนมันตก ผมเก็บให้ฟรี
ใช่
ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องแจ้งก่อนส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าประจำถ้าเป็นมือเก่าเขาจะ ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งจะมาเป็นลูกค้าครั้งแรก
ครับ
เพิ่งหัดเล่นรถคลาสสิกคันแรก ผมต้องอธิบายก่อนว่าผมขายรถเก่าสภาพดี
ใช่ครับ
ไม่ได้ขายรถป้ายแดง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำหนิเล็กๆน้อยๆที่บอกไปคุณต้องทำใจรับให้ได้
ใช่
ถ้ารับไม่ได้เดี๋ยวนี้เบนซ์ศูนย์เบนซ์ปีใหม่ๆคุณเดินไปซื้อได้เลยป้ายแดงเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจ
ก็เอาจริงๆรถอายุตอนนี้นะคันนี้อายุสามสิบสี่ปีอ่ะ
นะครับ ถูกต้อง
คุณได้สวยขนาดนี้
อันเนี้ย ผมถือว่าสวยสุดๆแล้ว
ใช่
และอีกหนึ่งอย่างความเป็น สองจุดศูนย์ ความ rare item ก็หายาก
ใช่ครับ
นะครับปกติถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด หน้าร้านเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสน กลางจนถึง หนึ่งแสน ปลาย
ใช่ครับ
นะครับตัว สองจุดศูนย์ ผมจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอได้ขับตัว สองจุดศูนย์ แท้ๆ
ก็อย่างที่บอกให้ดูจากวินโค้ดตัวถังได้เลยแท้แน่นอน
ครับ มี สองจุดศูนย์ มาให้แล้ว ไม่ต้องถามหา สองจุดสาม อีกนะ
โอ้ย
หาลำบาก
ลำบากจริง สองจุดศูนย์
ใช่
กว่าจะได้มาเราใช้เวลาจากคันล่าสุดสามปีกว่าเกือบสี่ปีอ่ะ
ใช่และรถคันนี้ผ่านการ service แล้วเรียบร้อยทางร้านหมดไปเป็นหมื่น
ใช่
ผู้ใช้จะได้เอาไปใช้งานได้สบายใจเฉิบนะครับขออนุญาตนะครับผม
ครับ
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวเช่นเคยนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้